ไม่เหรียญไม่เอาอ่ะ เหรียญได้ ก็เมื่อกี้ถุงเบ้อเร่อเลยอ่ะ อ๋อเขาไว้ทอนลูกค้าทีละสิบบาทสิบบาทอ่ะ เฮ้ย
สวยนั่นนี่
มันต้องสวยสิเอ็มเอาสวยเหรอเขาบอกสวยป๋าบอกสวย
<laughs>
อ๋อ ไม่อยู่ร้านนี้เลยดีกว่าไม่ต้องทอนนะจะได้จกกระเป๋าตังค์เอาไปใช้อะ
ครับครับใช่ใช่
จะได้ง่ายในเงินทองจะได้เอาไปถือเอาไป ไม่ต้องขี้เกียจมาแลกกระเป๋านะแน่นอนนะ
ใช่ครับใช่ใช่
เรา
สวย
ยังเรียกเราลุงอยู่
<laughs>
มีเรือพ่วงสามคนแล้วมั้ง ดีเลยไม่ต้องออกแรง สามพ่วง เรือพ่วง ดูแล
ที่อื่นไม่มาแลกมาแลกแต่กับผานี่เนาะโอ้โห
โอ้ ทำไมรู้เลยทำไมไม่รู้เลย
มีเยอะแยะไม่แลก ชมตลาดนัดครับวันนี้ตลาดนัด ของมือสอง เยอะแยะเลย ตลาดนัดวันศุกร์ ของสวยๆงามๆ
กระเป๋าสามอันก็ลดได้ <laughs> ลดได้เยอะด้วย ไม่แพงนะ ผมลดให้ครับ เป็นของเก่าจริงเทพนม
เออรุ่นนี้เท่ดีเลย <laughs> เท่ดี ของมือสองเยอะแยะเลยครับ นี่ก็พระ